พูดนะ ลาก่อน
เดินหนีสิ
เดี๋ยวก่อนสิเอ่อเอ้ย
นั่น
เออนี่
เนี่ย
นั่น
ระวังนะ ไปนั่งตรงนั้นก่อนมา
เนี่ย
สมหน้า
เห็นไหม
ไม่ใช่คือเกลียดอีซีตัวนี้หมดเลย
ชอบคนนี้มากเลย นักข่าวนี่มาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะ
แล้วทำไมพระรองต้องมีความแบบใส่ใจกับอีนี่อยู่วะ
มานั่งก่อน
เออ ไม่แล้วคือ ไม่เนียนเลย
ใครใครจะชอบใครไม่รู้
ให้ผมดูหน่อย
นี่ชอบตากล้องที่สุด
แต่กล้อง
ชอบหน้ามันด้วย
คุณจะทำอะไรกันแน่
เจ็บไหม
ไม่ต้องมายุ่ง
แต่กล้องทำดีมาก ตากล้องใครเป็นเจ้านายอ่ะ
คุณก็ยังเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
เอาติ๊บให้ด้วย
ชอบใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้
คุณจะยุ่งอะไรนักหนาเล่า ไม่ต้องมาจับตัวเลยโอ๊ย
เออเร็ว
นี่อย่านะอะนี่นาย
เอาอีก นั่น
ฮะ
อะเฮ้ย
วิ่ง
เอาการ์ดออกมา
เรื่องตากล้อง
แต่กล้อง
เอาการ์ดออกมา
พูดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าเอาการ์ดออกมา
ปวดนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะ
ทำไรอ่ะ
อย่านะอย่าอย่านะ
นี่เฮ้ย
เอาร้าน นายไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เขาเป็นเพื่อนนายเหรอ
เอาไปพูดนายเหรอ
นั่น
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนรัก เอาการ์ดมาให้ฉันก่อนเถอะนะ แล้วเราค่อยมาคุยกันดีไหม
เออ
เอ่อนี่
นั่น
แล้วรูปล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก